สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซอสงบ Happy Chicken Farm นะครับ ครับมื้อนี้นะครับกสิพาพี่น้องนะครับ มาเบิง สูตรอาหารนะครับ ไก่ ประดู่หางดำเชียงใหม่นะครับ แต่ว่าเป็น เป็นสูตรอาหารพ่อแม่พันธุ์นะครับ ครับผมจะเป็นไง เดี๋ยวพาไปเบิ่งกันครับ ครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ช่องซอสงบ Happy Chicken Farm ด้วยนะครับ ถ้ากดแล้วก็เชิญรับชมคลิปได้เลยครับ มาครับพี่น้อง นี่นะครับเป็นสูตรอาหารนะครับ โอ้เห็นว่าชัดเลย นี่หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ มีโปรตีนเยอะกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ สองนะครับ มีข้าวปลายนะครับนี่เป็นข้าวปลาย สามก็คือ นะครับ โอ้เห็นปะ นี่ครับ อาหารไก่ไข่นะครับ อาหารไก่ไข่ มีโปรตีนไม่น้อยกว่า สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากนั้นก็มีอีกอันนึงนะครับนอกเป็น นี่อาหารไก่บ้านนะครับ อาหารไก่พื้นเมือง ตามด้วยครับสุดท้ายนะครับ รำนะครับ นี่คือรำ ห้ำนะครับ จะมีนี่ครับอีก อันนึงนะครับนอกเป็นข้าวเปลือกนะครับ จัดเลย ครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งตอนผสมนะครับเนาะไป นี่ครับผม อาหารไก่ไข่นะครับ ครึ่งขวดนะครับ นี่เลย ตามด้วยนะครับ อาหารไก่ พื้นเมืองนะครับ เหมือนเดิม โอ้ควันขมุงเลย นี่ จากนั้นนะครับ ตามด้วยข้าวเปลือกนะครับ ข้าวเปลือก ใส่ลงไปเลย เหมือนเดิมเท่ากันครับ จากนั้นนะครับเป็นข้าวปลายนะครับ มีเยอะใส่เยอะครับ มีน้อยใส่น้อย นี่ข้าวปลายนะครับ ครับ จากนั้นนะครับก็เป็นลำนะครับ ลำ ขออนุญาต เรียกว่าถังนะครับ <laughs> พอผมใส่เป็นขวดนะครับเนาะ ตักเลย นะครับ ลำนี้ใส่สองนะครับ โอเคครับ จากนั้นก็ ทำการคลุกเคล้านะครับให้เข้ากันนะครับเนาะ ครับผมหลังจากนะครับ อ่าหลังจากที่ คลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จแล้วนะครับนี่ครับคลุกเคล้าเรียบร้อยนะครับเนาะ จะทำการนะครับเทน้ำนะครับ เลย ที เทน้ำนะครับใส่เพื่อ เทน้ำนะครับใส่เพื่อว่า ใส่อาหารกับข้าวนะครับจับโตกันเป็นก้อนนะ นี่ สิได้กินง่ายนะครับเนาะ เดี๋ยว คนต่อกัน <laughs> วันนี้ว่าได้เอาขาตั้งมานำนะครับถ่ายยากนิดนึงเดี๋ยวขออนุญาตคนก่อนครับ เสร็จเรียบร้อยครับผมนี่ครับก็จะเป็นหน้าตานะครับ อาหารนะครับสูตร พ่อแม่พันธุ์นะครับ สำหรับ ไก่ประดู่หางดำแล้วก็ไก่ไข่ด้วยนะครับ ไป สิพาไปให้อาหารไก่นะครับ ไปครับ มาแล้วครับผม นี่ครับ จะมีแบบอ่าให้แบบ ถาดนะครับถาดอาหารแบบลอยนะครับ เพื่อว่ามือใดที่อ่าเป็น บ่ว่างนะครับน่าก็สิได้เป็นให้หัวอาหาร ไก่เลยนะครับ อันนี้แบบล่างครับ ยังไม่แก้ใหม่เลย พ่อแม่พันธุ์นะครับชุดนี้มี มีอยู่เอ่อ ตัวเมียมีอยู่แปดตัวนะครับเนาะ ตัวผู้มีอยู่สองตัว ครับให้กินเต็มที่ครับ นี่ กสิพยายามนะครับให้มันกินแค่เบิดนะครับเพราะว่า ถ้าบ่เบิดมันก็สิเสียนะครับเพราะว่าหัวอาหาร สูตรอาหารของเรานะครับเป็นสูตรผสมน้ำนะครับเนาะก็สิ เก็บไว้ได้แค่ <laughs> มื้อเดียวนะครับเนาะ แต่ว่าส่วนหลายก็บ่บ่เหลือนะครับ ครับเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ อีกสองตัว ให้คนครับ
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงส่ำนี้นะครับถ้าผู้ใดมักก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ช่องซอสงบ Happy Chicken Farm นำเด้อครับเด้อ ครับสำหรับคลิปหน้าสิเป็นอิหยังก็อย่าลืมติดตามกันครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ